มีคนติดใจมีคนติดใจ
แหมก็
ขี่ไม่พักเลย
ก็อดีตมันก็ hyper มาก่อน ยิ่งขี่ยิ่งมันยิ่งเมินยิ่งมันเนี่ยอย่างเงี้ย
เข้ามือขึ้นเรื่อย
แอบไปดึงรถมันเมื่อกี้
นี่คู่คู่แข่งคู่แข่งพี่บอสเลยครับนี่ balance คู่แข่งพี่บอสเลยครับ อ่า ชุ่มชื่นชุ่มชื่น นะบรรยากาศครับบรรยากาศนะครับนี่
พี่มา
อะไรนะ
หลวงพี่มาขี่รถ
หลวงพี่ก็ขี่รถ
มันดีดหัว
นะครับ อ่ะ ยังไม่มีใครเข้ามาดูครับพา ชมบรรยากาศรวมๆไปก่อนนะครับมาชมบรรยากาศรวมๆไปก่อนวันนี้เราก็ มีฝึกขับขี่กันนะครับมีฝึกขับขี่กัน อันนี้ด้านหลังจะเป็นซุ้มอาหารที่ซุ้มกาแฟนะฮะในซุ้มกาแฟมีร้านกาแฟมาขายด้วยแล้วก็ฝั่งโน้นจะเป็นร้านข้าวปั้นนะครับ อ่าก็มีร้านข้าวปั้น มีร้านข้าวปั้นด้วยส่วนฝั่งนี้ก็เป็นมุมจอดรถของพวกเรานะครับเป็นมุมจอดรถของพวกเรา ก็ใครที่เข้ามาฝึกก็จะมาจอดที่นี่นะครับ มาจอดที่นี่ก็อย่างที่เห็นครับรถจะหลากหลายนะครับรถจะหลากหลายมากไม่ได้จำกัดเฉพาะเอ่อบิ๊กบงบิ๊กไบค์รถใหญ่อะไรเงี้ยนะครับได้หมดทุกประเภทเลยนะครับ นี่ฮะนี่ Super Cub ก็มานะครับนี่ฮะสกูตเตอร์นี่ฮะสกูปปี้ไอ นะครับ มาได้หมดเลยนะครับตัวเล็ก ตัวใหญ่แค่ไหนก็ มาฝึกได้นะครับนี่พา มาดูฝั่งนี้บ้างไม่ย้อนแสงครับดูโฉมหน้าบรรดา รถที่มาฝึกนะครับว่า มันหลากหลายแค่ไหนนะครับเนี่ยสปอร์ตตัวเล็กตัวใหญ่ touring สกูตเตอร์เล็ก สกูตเตอร์ใหญ่อะไรเงี้ยครับนี่ super sport นี่มาได้หมดสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับตอนนี้ นี่ครับสวัสดีครับ แม่เข้ามาดูด้วย เนี่ยนี่ก็จะเป็นมุมนั่งพักของพวกเรานะครับ ส่วนด้านในนู้นเขาก็จะมีเล่นกีฬากันนะครับมี ตะกร้อมีวอลเล่ก็ว่าไปนะครับคราวนี้มาดู ลายฝึกกันบ้างนะครับอ่ามาดูลายฝึกกันบ้าง อ่าตรงนี้จะเป็น สลาล่อมนะครับเดี๋ยวดูพี่ออฟกำลังมาครับกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ ไนน์ ที นี่ครับนี่ครับนี่นี่ นี่จะเป็นสลาล่อมนะครับ พอสลาล่อมมาเสร็จปุ๊บก็จะเลี้ยวขวา นะครับเข้าช่องแคบซึ่งช่องแคบตรงเนี้ยเราแบ่งเป็นสาม สามเลนนะครับสามเลนจะเห็นว่ามีสามเลนนะครับซึ่งเอ่อสองเลนเนี้ยเราจะเอาไว้ฝึก balance ก็คือขี่ทรงตัวในความเร็วต่ำๆนะครับไม่ได้ให้ขี่เร็วส่วนเลนด้านในเนี้ยตรงนี้ก็คือไหลไปเรื่อยๆได้เพื่อเอ่อไม่ให้รถติดนะครับอ่าเดี๋ยวผมวางไพลอนนิดนึง เพื่อไม่ให้รถติดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับ อันนี้พอไหลเข้ามาปุ๊บมันก็จะเลี้ยวขวา หุบเข้า ด้านในนะครับเพื่อ เตรียมไปเขาเรียกอะไร มุมมุม dark zone ด้านในนู้นนะครับเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูนะครับมุมกว้างๆหน่อย นะครับวันนี้เราก็ มีฝึกการจนถึงบ่ายสามนะครับ จนถึงบ่ายสาม ขึ้นมาแล้วครับปุ๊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 บ อ่านี่เป็นมุมข้างบนนะครับเดี๋ยวดูนะ อ่าดูน้องเอิร์ธนะครับอันนี้สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับนี่ น้องเอิร์ธมาแล้วเงียบกริบนะครับเนี่ยเลี้ยวมาปั๊บขดเข้าข้างในแบบนี้นะครับเห็นไหมเลี้ยวเข้าข้างในอันนี้จะเป็นมุมที่มืดหน่อยถ้าตอนคืนมันไม่มีไฟเท่าไหร่นะครับ จะขดเข้า dark zone ข้างในซึ่งเราขยาย สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่ครับมีออฟเซตปุ๊บพอวนมาปั๊บ แล้วเดี๋ยวก็จะอ้อม กลับมาเข้าสู่พื้นที่สว่างของเราด้านในแบบนี้นะครับ ได้แล้วก็ปึ๊บ นี่ครับเลี้ยวเข้าไปข้างในป้าแบบนี้นะครับ แล้วเกิดก็จะวนอ้อมไป ในนี้ส่วนใหญ่ลายจะเป็นเลี้ยวเกือบหมดนะครับ นะฮะป้าวนเข้าไปครับปึ๊บ แบบนี้นี่เลี้ยวไปครับ เลี้ยวไปปึ๊บอันนี้จะเป็นโค้งกว้างๆสุดท้ายแล้วแล้วก็จะไปต่อสลาล่อมเหมือนเดิมครบรอบนะครับ ซึ่ง <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ไม่ได้ขึ้นแรมครับผมไปยืนเฉยๆ นะซึ่งในนี้รอบหนึ่งตอนนี้เราวัดแล้วประมาณสามร้อยเมตร ด้วยลายที่เราเพิ่มขึ้นไปนะครับจะยาวขึ้นทำให้ได้ประมาณสามร้อยเมตรนี่ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อย่างที่บอกครับเราไม่จำกัดนี่กลอมนะครับ Honda กลอม เราไม่จำกัดประเภทรถไม่จำกัด ซี ซี รถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รถอะไรก็มาฝึกได้สกูตเตอร์ไฟฟ้ายังได้เลยนะครับ แบบน้องเอิร์ธเป็นต้น พยายามไม่ขูดไอทิศพยายามไม่ขูดเออ นะฮะก็ เราฝึกกันจนถึงประมาณ บ่ายสามโมงนะครับประมาณบ่ายสามโมง นี่ อันนี้จะเป็นช่วงสลาล่อมนะครับเดี๋ยวผมขยับ ลายสักนิดหน่อยดีกว่าให้โยก ให้โยกเยอะขึ้นนะครับ นี่ฮะก็ใครที่ สนใจนะครับอยากมาฝึกก็ เรียนเชิญนะครับ น้องแบงค์น้องแบงค์จะมาไหมครับเนี่ย ขนาดพี่เจมยังเอา Hypermotard มาเลย น้องแบงค์ไม่เอา Multistrada บ้างครับน้องแบงค์ อากาศร้อนนะครับค่อนข้างร้อน นะฮะอ่าก็ เรา ให้ฝึกได้หมดนะครับไม่ได้มี การเก็บสตุ้งสตางค์หรือเก็บค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ใครก็ ใครก็มาฝึกได้นะครับใครก็มาฝึกได้ มีกาแฟครับมีกาแฟมาแบงค์มาครับสวัสดีครับพี่เอ กาแฟมีขายครับข้าวปั้นมีขายนะครับข้าวปั้นมีขาย นะฮะ อ่ะถุงถุงถุง นี่ฮะก็เป็นมุมพักผ่อนของพวกเราครับใต้สะพานร่มๆนะครับ อ่าก็ นี่ฮะเราไม่จำกัดรถไม่จำกัดซีซีไม่จำกัดประเภทรถนะครับใครก็สามารถที่จะ มาฝึกกับพวกเราได้นะครับ ไปน้องมาตีให้นอนหลับไปก่อน แสดงว่าปลุกไม่ตื่น <laughs> นะครับแล้วก็คนที่มานะครับก็ เราก็จะมีน้องๆคอย ต้อนรับขับสู้นะครับแนะนำวิธีการขี่ให้นะครับว่าเป็นยังไงผู้ชายผู้หญิงมาได้หมดนี่ครับพี่เมย์ครับพี่สาวของน้องๆหลายคนขี่ไทเกอร์นี่ไง นะครับ นี่ผู้หญิงก็มาฝึกได้นะครับรถยี่ห้อไหนก็ได้ตอนนี้คนจะมาฝึกก็แนะนำว่าเตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมนี่น้องเอิร์ธโชว์โชว์ balance หน่อยนี่ เอาไม่เบรกเดทิศ เออพอแล้วไม่เบรกแล้วเออทรงตัวอย่างเดียวไม่เบรก อ่าอันนี้คือ balance ของ ที่นี่นะครับของเราเนี่ยเราฝึก balance ไม่เหมือนที่อื่นคือ เราใช้การคุมคันเร่ง เป็นหลักถ้าเป็น auto แบบนี้นะครับทั้งไฟฟ้าทั้งน้ำมันจะเป็นการคุมคันเร่งเป็นหลักไม่ใช้เบรกใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสายตามองข้างหน้าแก้อาการด้วยการใช้แขนคุม handlebar แก้ทิศทางการทรงตัวท่อนล่างอยู่นิ่งๆไม่กางแข้งกางขานะครับหุบๆไว้นะครับหุบๆไว้ส่วนถ้าเป็นรถมีคลัตช์นะครับถ้าเป็นรถมีคลัตช์เราก็จะใช้การคุม คลัตช์เป็นหลักในการคุมความเร็วใช้คลัตช์เป็นหลักนะครับกำคลัตช์ปิดกำคลัตช์เปิดว่าไปนะครับ คันเร่งใช้บ้างนิดหน่อยนะครับจะตรงข้ามกับฝั่งที่เป็นรถ automatic นะครับแต่ที่แน่ๆเหมือนกันคือไม่ใช้เบรกนั่นเองนะครับนี่นี่คือ balance ของที่นี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ Hyper ของพี่เจมส์นะครับนี่ บางคนจะบอกว่า Ducati นั้นขี่ยากขี่ไม่ได้นะครับเป็น super sport บ้างเป็นรถซีซีสูง torque หนักขี่ลำบากก็นี่ฮะขี่ให้เห็นแล้วนะครับอ่าขี่ให้เห็นแล้วว่าขี่ได้นะครับ อ่านี่พี่เมย์นะครับ อ่ะมาถึงอุปกรณ์ก่อนนะครับจะเห็นว่าทุกคนเหมือนกันหมดก็คือทุกคนใส่หมวกกันน็อกนะครับที่เป็นหมวกสำหรับ รถจักรยานยนต์นะครับเป็นหมวกกันน็อกรถจักรยานยนต์เหมือนกันจะเป็นแบบไหนก็ได้ Open Face Full Face วิบาก Hybrid ได้หมดนะครับ Racing ได้หมดเลยนะครับขอให้ใส่หมวกน็อกมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่าส่วน อันที่สองก็คือ ถุงมือนะครับ ทุกคนต้องมีถุงมือมานะครับ อ่าไป ถุงมือจะต้องเป็นเต็มนิ้วเท่านั้นนะครับจะเป็นเต็มนิ้วแบบเอ่อชนิดไหนก็ได้ผ้าก็ได้มีกาดก็ได้เป็นยีนก็ได้หรือจะเป็นหนังก็ได้ ได้หมดแต่ขอให้ เป็นถุงมือเต็มนิ้วนะครับขอให้เป็นถุงมือเต็มนิ้วนะครับเท่านั้นนะครับ อ่าอันต่อมากางเกงนะครับ เราขอให้เป็นกางเกงขายาวนะครับจะเป็นขายาวแบบไหนก็ได้จะเป็นผ้า ยีนไนล่อนกางเกงกาดก็ยิ่งดีนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆขอให้เป็นกางเกงขายาวทรงไหนก็ได้นะครับ อันต่อมาสุดท้ายก็คือรองเท้านะครับ รองเท้าเนี่ยก็ขอให้เป็น รองเท้าหุ้มส้น อ่าที่แบบหุ้มส้นมิดชิดนะครับจะเป็นผ้าใบก็ได้แคชชูหนังก็ได้รองเท้าบูทรองเท้า safety หรือรองเท้าสำหรับขับขี่รถจักรยานยนต์โดยเฉพาะก็ได้เช่นกันนะครับแต่ขอให้มันเป็นรองเท้าที่ปิดเท้าเรามิดชิดข้อนะครับ ไม่เอาพวกอีตงอีแต่ห้ามไปเลยรองเท้ายางที่มีรูเราก็ไม่เอาแล้วเขาเคิกอะไรก็ไม่เอานะครับขอให้เป็นรองเท้า หุ้มส้นปิดเท้ามิดชิดนะครับขอเท่านี้เลยนะครับ อ่าส่วนเสื้อเนี่ยแล้วแต่นะครับจริงๆเราไม่ได้ fix เรื่องเสื้อนะครับจะแขนสั้นเสื้อกล้ามก็ได้แล้วแต่ถ้าไม่กลัวดำนะครับอ่า อันนี้เราไม่ fix อ่า ค่อยๆพี่ออฟค่อยๆใช้คลัตช์อย่างเดียวใช้คลัตช์อย่างเดียวพี่ออฟ นะครับ อ่านี่ฮะก็จะเป็นกติกาง่ายเรื่องของอุปกรณ์เอ่อ safety หรือ riding gear นะครับที่ผู้ฝึกจะต้องเตรียมมานะครับหมวก ถุงมือรองเท้ากางเกงขายาวนะครับอันนี้คือสิ่งที่ ต้องเตรียมให้เรียบร้อยนะครับต้องเตรียมให้เรียบร้อยส่วนวิธีการฝึกของที่นี่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแล้วนะครับว่าเอ่อเรามี point หรือจุดในการฝึกก็คือเราไม่ใช้เบรก ไม่ใช้คลัตช์นะครับรถ automatic ก็ไม่ใช้เบรกใดๆเลยคุม การใช้คันเร่งให้ได้นะครับรถมีคลัตช์ก็ปล่อยคลัตช์เลยครับ leave คลัตช์เลยปล่อยคลัตช์เลยไม่ใช้เบรกเหมือนกันคุมการใช้คันเร่งให้ได้ขี่ในรอบเดินเบารอบต่ำให้ได้คุมการเปิดปิดคันเร่งให้ได้นะครับแล้วก็ เป็นการฝึกการใช้สายตาการหันมองที่ถูกต้องมองให้เร็วกว่ารถนะครับรถเนี่ยเราไปช้าๆนะครับแต่หันมองอ่ะต้องหันให้เร็วกว่า นะครับหันให้เร็วกว่ารถเสมอนะครับ แล้วก็เรื่องของท่าขี่นะครับไป ร่างกายท่อนบนจะต้อง ให้ตัวได้คือโค้งงอไม่แข็งไม่ตึงนะครับอย่างเช่นแขนต้องไม่เหยียดตรงเป็นแบบทรงตะเกียบนะครับแขนจะต้องงอยกออกข้างลำตัวเล็กน้อยนะครับ หลังก็ต้องค่อมเหมือนข้าแมวท้องครับหลังต้องค่อมโดยที่เราพยายามจินตนาการว่า ด้านหน้าเราเนี่ยครับเราอุ้มเราโอบลูกบอลขนาดใหญ่ไว้นะครับเพื่อให้แขนเราท้องเราหลังเรามันโค้งเหมือนเราโอบลูกบอลไว้จริงๆท่อนล่างหนีบรถไว้เสมอนะครับปลายเท้าจะต้องไม่เปิดเป็นเป็ดนะครับจะต้องชิดกับตัวรถสัมผัสกับตัวรถตลอดเวลา พักเท้าหรือฟุตเปกจะต้องอยู่ใต้จมูกเท้าหรืออุ้งเท้านะครับไม่ได้วางบนนิ้วไม่ได้วางบนกลางฝ่าเท้า อันนี้เป็นวิธีที่เรา ฝึกต่างจากที่อื่นนะครับมันจะมีความไม่เหมือนกันอยู่นะครับ อ่านี่แหละฮะแล้วก็ที่เหลือมันจะเป็นการฝึกไม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึก จังหวะการมองลายนะครับการเปิดปิดคันเร่งการคาดคะเน สถานการณ์ล่วงหน้าอะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะเป็นองค์ประกอบที่สอดคล้องกันไปนะครับทำให้เราได้ฝึก สวัสดีครับสวัสดีครับ ให้หายก่อนค่อยมาครับมีอะไรกินบ้าง มีข้าวห่อสลัดครับข้าวปั้นข้าวปั้นนะครับแล้วก็มีกาแฟนะครับแล้วก็มีน้ำผลไม้ด้วยเลมอนชาอะไรเงี้ยมีมีขายนะครับมาอุดหนุนได้นะครับ ให้หายก่อนครับหายก่อนแล้วค่อยมานะครับหายก่อนแล้วค่อยมานะฮะใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็ได้นะครับเพื่อเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์กิจกรรมของชมรมนั่นเองนะครับ นี่พี่เจมส์กำลังกำลังดีครับกำลังดีขี่ได้แล้วนะครับเริ่มคุ้นชินมากขึ้นก็ hyper คล่องขึ้น นะครับ hyper คล่องขึ้น แก๊งคีโมครับแก๊งคีโม
เออเอาให้มันแคบที่สุดเท่าที่ออกได้สมมติถ้าเรามาเผื่อกว้างปุ๊บมันก็มีระยะลายเพิ่มขึ้นอีก
นี่เขากำลังเขากำลัง train กันอยู่ครับ นี่กำลัง train กำลัง train นี่กำลัง train กำลัง train เนี่ยฮะเราก็จะมีการที่แบบมานั่งคุยกันถกเถียงกันให้คำแนะนำกันแบบนี้ตลอดเวลานะครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มพูนความรู้นะครับเพิ่มพูนความรู้กันไปนะครับ อ่า พาชมฮะพาชมเล่นๆไปก่อนนะครับ สนใจของกิน มาให้เลยครับนู่นของกินอยู่ข้างหลังนู่นฮะเห็นไหมข้าวปั้นข้าวปั้นอร่อยนะผมบอกเลย ถ้าไม่อร่อยจริงเนี่ยน้องบางคนคงไม่ซื้อกลับบ้านนะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า เฮ้ย ยังไงยังไง นี่ฮะพี่เมย์ก็จะมีน้องๆคอยช่วยกันดูแล เยอะขึ้นนะครับ นี่นี่ของกินเราของกินเรา
ครับผม
มีแต่คนบอกอยากกินของกิน
ครับยินดีต้อนรับครับ
คนนี้ คนนี้ขายข้าวไข่เจียวสามวัน
กอดด้วยกันแล้วครับผม
เออถอยฟอร์ดได้แล้ว <laughs> คนนี้คนนี้เดี๋ยวก็จะถอยตามด้วยนะฮะขายดีจัดขายดีจัดนะครับใครที่แวะมาที่นี่ก็ไปได้อุดหนุนของน้องเขานะครับอร่อยครับผมบอกเลยนี่มีเครื่องดื่มด้วยนะครับแล้วก็อันนี้คือเมนู
ตัวใหม่มันไอตัวเหลี่ยม
นะครับ บอกเลยว่า รสชาติดีเนื้อเนื้อไส้เยอะสาหร่ายกรอบนะครับ นี่ก็ใครที่มาก็มาอุดหนุนได้นะครับมาอุดหนุนได้ บอกเลยส่วนใหญ่ที่นี่กินก็เบิ้ลๆกันหมดนะครับนะน้องเขาก็จะมาขายวันที่เรามีกิจกรรมกันนะครับเพิ่งเริ่มมาขายนะครับเป็นแบบลากพ่วงด้วยนะเฟี้ยวป่ะนี่นี่นี่ นี่เนี่ยลากพ่วง นี่ครับเขาจะลากพ่วงตัวนี้ นี่โคตรเฟี้ยวนะครับลากพ่วง พี่ดวงบอกเนี่ยเดี๋ยวพอซื้อฟอร์ดแล้วเสร็จเดี๋ยวทำลากพ่วงแล้ว <laughs> แล้วพอร์ต นะครับอ่าแล้วก็นี่นะฮะประมาณนี้ วี สาม วี สาม ไม่มีมีแต่ วี สอง ไอ้เหี้ย วี สอง กลับไปแล้ว วี สอง กลับไปแล้วส่วนนี้เป็นซุ้มกาแฟครับอันนี้เป็นซุ้มกาแฟ เนี่ยเขากำลังกำลังเทกาแฟกันอยู่
แล้วก็ไม่เปรี้ยวแล้ว
อันนี้
ใช่ปะ
อันนี้คืออะไรอันนี้อันอันของปาล์มป่ะ
แปลกอ่ะ แปลกเนี่ย
มาชิมหน่อยดิเป็นไงวะ
พี่ชิมตอนร้อนก่อนชิมคำแรกแล้วมันจะเปรี้ยวใช่
อันนี้คือร้อน อันนี้คือร้อน
พี่ชิมเปรี้ยวแล้วอีกคำจะไม่เปรี้ยว
ทำไมไม่มีกลิ่นอะไรเลยวะ
นี่ ใช่ป่ะงงเหมือนกัน
เฮ้ยไม่มีนะ
พี่ลองกินคำแรกมัน
กลิ่น
มี
จะเปรี้ยว
แต่มันจะเป็นกลิ่นมันจะไม่ใช่กลิ่น fruity ไม่ใช่กลิ่นพัดอะมันเป็นกลิ่นกลิ่นกาแฟ
เออ อะไรพี่แป๊บนึงเลยพี่กินอีกคำนึงอันนี้เปรี้ยวนะเปรี้ยว
เดี๋ยวต้องเห็นหน้าด้วย
คำหนึ่งแล้วก็จะแบบว่าออกสูง ตกใจเหมือนกันแล้วไม่เคยเจอ แล้วก็จะไม่เปรี้ยวแล้ว เอาผงมา
เออ
คำสองไม่เปรี้ยวป่ะคะ
ผมอ่ะ
ดูหน้าครับ
เออคำแรกเปรี้ยวคำสองขม
อันนี้กาแฟของน้องปาล์มนะครับ
พี่แบงค์ถามมีกาแฟเข้มๆไหมกำลังมาเนี่ยดูหน้าพี่บอย
นี่ฮะดูหน้ากูครับดูหน้ากูครับ
แปลก
เข้มเลยเข้ม
เธอเป็นเหมือนกันป่ะ
นี่ครับถ้าใครสายกาแฟก็นี่ฮะนี่นี่นี่เดี๋ยวชงกันดิบๆกันอย่างนี้เลยนะครับอุดหนุนน้องได้นะครับ แม่ค้าเรามาขี่ด้วยมาฝึกด้วยแล้วก็มาขายกาแฟด้วย <laughs> สนุกสนุกครับนี่น้องปาล์มเขาเอากาแฟมาให้เราได้ชิมกันนะครับนี่เรานี่เราแก๊งกาแฟหมดเลยนะครับพวกเรานี่เป็นแก๊งกาแฟนะครับใครชอบกาแฟก็ มาที่นี่ได้นะครับเรา
ใส่น้ำแข็ง
เราก็จะมีสภากาแฟของเราตอนนี้เราเริ่มมีแล้วเราเริ่มมีเป็นเริ่มเป็นร่างแล้ว นะครับ
แต่น้ำแข็งเราเปรี้ยวนะเปรี้ยวปะไม่ขมเลยอ่ะ
ปกติถ้าถ้าเย็นเมื่อไหร่อ่ะมันจะมีความเปรี้ยวขึ้นอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
เปรี้ยวปะ เปรี้ยวแบบเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวขึ้นเลยสองอ่ะลอง
เนี่ยก็ชอบครับใครที่ เป็นสายกาแฟนะครับมาได้เลยนะครับคนอื่นเขามี car and coffee อะไรก็แล้วแต่ว่าไปเราก็มีครับเราก็มีสภากาแฟของเราแล้วก็มีของกินด้วยแต่วันนี้พี่ดวงไม่ได้ขายข้าวไข่เจียวครับพอดีไปทำธุระมาเดี๋ยวคราวหน้าพี่ดวงอาจจะเอาข้าวไข่เจียวมาด้วย ครบจริงๆมินมาไหมมินเมื่อไหร่จะ comeback ว่ามิน <laughs> ชาเขียวชาเย็นมีครับมามาได้หมดเลยนะครับมาได้หมดเลย นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แต่แต่ฝั่งนี้เขาจะมีเป็นแนวหวานๆเย็นๆนะครับมีแบบโซดาด้วยนะ นี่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 ไง หวานเจี๊ยบนี่หวานเจี๊ยบนะครับ
สดสด
อ่าส้มสดๆนะครับส้มอันนี้ส้มอะไรวะส้มเขาเรียกส้มอะไรนะ
อันนี้เป็นส้มจีนครับ
ส้มจีนส้มจีนนี่มีน้ำผึ้งเป็นไงรังผึ้งกันเห็นเห็น นี่ของแท้แน่นอน คุ้มราคาครับบอกเลย ไม่ใช่น้ำผึ้งผสมสำเร็จรูปนะครับนี่
ไม่มีไม่มี
นี่ของจริงครับ ร้านนี้บอกเลยเน้นคุณภาพ
ที่อื่นใส่สีบ้างอะไรบ้างแต่แต่ที่นี่คือสีล้วนครับ
อ่า ที่ <laughs> น้องเขาหยอกครับน้องเขาหยอก <laughs> ที่นี่น้องทำอร่อยนะครับบอกเลยว่า ข้าวปั้นของน้องเขาเนี่ยหลายๆคนติดใจนะครับแล้วก็ซื้อกลับบ้านหลายอันเลยมาอุดหนุนได้นะครับตอนนี้ก็จะมาจริงๆวันเสาร์น้องเขาก็มานะครับแต่วันเสาร์คนเราจะไม่เยอะ
เย็น
อันนี้คือเย็นแล้ว
เย็น
มาอีกแล้วครับ
กดแก้วไปเลยครับ
<laughs> มาอีกแล้วครับอันนี้แบบน้ำแข็ง
มันอมไว้ก่อนนะ ขีดแล้วอมไว้นิดนึง
โอ้โห เปรี้ยวขึ้นเลยอะ
เปรี้ยวขึ้นแต่ก็ยังขมอยู่
แต่ขมน้อยลงไหม หรือเป็นเพราะน้ำ
ที่อมไว้อีกนิดอมไว้อีกนิดนึงค่ะลอง
เพราะน้ำ
คำใหญ่ๆหน่อย
<laughs> คำใหญ่ๆด้วย
อมไว้สักแป๊บนึงแล้วค่อยกลืนทีเนี้ยขมแผ่ทั่วลิ้นเลย
อืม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  อืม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  อืม
ใช่ป่ะ
อืม
เปิดอมบอลเพชรอ่ะ
โอ้ใช่เลย ไอ้เหี้ยใช่เลย อ่า มาครับมาครับ มากินก็ได้ครับมากินก็ได้ขอให้มากิน <laughs> นี่ครับนี่ชื่อร้านน้องเขานะครับ อ่านี่ชื่อร้านน้องเขานะครับแล้วเข้าไปดูในเพจก็ได้นะครับ เฮ้ยแล้วมึงอัพในเพจบ้างมะเนี่ยว่ามึงมาขายเนี่ยเอออัพอยู่น้องก็อัพอยู่นะครับมีอะไรก็ติดตามการเขาเรียกความเคลื่อนไหวของร้านน้องเขาได้ว่าวันนี้น้องเขาจะไปขายที่ไหนอะไรไงนะครับได้ อ่ะมาต่อของฝั่งเราครับพี่น้ำทำอะไรครับเนี่ย พี่น้ำเล่นอะไรครับพี่น้ำ <laughs> พี่พี่ออฟเหนื่อยแล้ว <laughs> เนี่ยฮะก็ ที่นี่เราก็จะเป็นที่รวมนะครับของของทุกๆคนที่เอ่อชอบขี่รถแล้วก็อยากฝึกนะครับ เฮ้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยตกใจ <laughs> แกล้งแกล้งให้ตองมันแกล้งนะครับ เนี่ยจะมีทั้งคนใหม่คนเก่ามา เรื่อยๆนะครับ อ่าวันนี้วันนี้รู้สึกจะมีใหม่มาสองคนนะครับมีใหม่มาสองคนที่เหลือจะเป็นคนเก่านะครับซึ่งโดยปกติแล้วเราก็จะมีคนใหม่มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆเป็นไงบ้างขี่ไปกี่โลแล้ว ไหนดูดิจับไม้ยัง
ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดโล
เท่าไหร่ เช่เช่ โคตรฟิต <laughs> เนี่ยฮะนี่คือน้องเขามาวันแรกนะครับแล้วก็ลงทะเบียนสมาชิกแล้วก็เซตทริปไว้นะครับเพื่อที่จะจับเลขไมล์ในการกรอกวันนี้เป็นไงบ้างครับไหนสัมภาษณ์หน่อยดิเป็นไงบ้างวันนี้มาครั้งแรก
เอ่อมาเรียกว่าครั้ง
อ๋อครั้งที่สองอ่าอ่า
ก็ รู้สึกว่าพัฒนาดีขึ้น
อ่ารู้จักที่นี่จากไหนครับ
ผมเห็นในเฟซครับ
ในเฟซ คือหมายว่ามันเด้งเองเนี่ยเหรอมันเด้งมาเป็น
เออผมจำได้ว่าคือผมอยู่ในกลุ่มมอเตอร์ไซค์ครับแล้วผมแบบ
อ๋อมีคนมาโพสต์
คนเคยแชร์ใส่เข้าไปในกลุ่ม
อ๋อโอเคก็เลยมาเป็นครั้งที่สองของน้องเขานะครับนี่คนนี้ครั้งแรกอันนี้ครั้งแรกแน่ๆ อันนี้ครั้งแรกนะครับก็ค่อยๆฝึกครับเราพยายามเน้นว่าให้แต่ละคนได้มาฝึกพัฒนาทักษะไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยนะครับและอย่างที่บอกครับเนี่ยร้อยห้าสิบซีซีอันนี้ร้อยยี่สิบห้า อ่ะพักก่อนเดี๋ยวเราจะวิ่งย้อนลายนะครับอีกแป๊บนึงเราวิ่งย้อนลายแล้วนะครับนี่อันนี้กล้อมครับกล้อมของน้องโมจาร์ทสไตล์นะครับนี่ไงเฟี้ยวฟ้าวกี่โลแล้วไหนดูดิอันนู้นยี่สิบกว่าโลแล้วนะครับ โอ้โหสูสีอันนี้สูสีเลย <laughs> นี่ฮะก็จับเลขไมล์ไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ที่นี่เราจะเหมือน อารมณ์ meeting อะครับก็คืออย่างที่ผมเคยโพสต์เนาะถ้าการ meeting มันหมายถึงการรวมตัวเนี่ยสองคนขึ้นไปสองคันขึ้นไปมีของกินมีนั่งเมาส์มอยมีขี่รถ ที่นี่ RC Club น่าจะเป็นการ meeting ที่ เยอะที่สุดแล้วนะครับน่าจะเป็นกลุ่มที่มี meeting เยอะที่สุดแล้วนี่นี่นี่ ให้พี่น้าไปสอนพี่เมย์ full lock เลี้ยวกันดิ <laughs> นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราวิ่งย้อนลายนะครับเดี๋ยวเราวิ่งย้อนลายเพราะออกกันหมดแล้วนะโอเคเดี๋ยววิ่งย้อนลาย นะครับ ปกติเราก็จะมีการ ขี่สองสองแบบนะครับก็คือวิ่งตามเข็มเหมือนตอนแรกที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็คือวิ่งไปทางนี้เนาะ เราจะเข้าด้านนู้นแล้วก็วิ่งไปทางนู้นนะครับแต่ถ้าเรากลับลายหรือวิ่งย้อนลายเราจะเข้าทางนี้แทนนะครับเราจะเข้าทางนี้เออวิ่งทวนเข็มนาฬิกาไป นะครับสวนเส้นทางเดิมนะครับแต่ลายเดิมนั่นแหละแต่วิ่งสวนทางนะครับ อ่าเดี๋ยวรอรอดูรอดูน้องตองขี่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับจูนสวัสดีครับ เนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่พี่บอกว่า พอเราจำเส้นทางได้ใช่ไหมครับขี่เกียร์สองยังเกียร์สอง
ผมเชื่อสัก
โอ้สามเลยเหรอถ้าสามก็ได้ไม่ผิดนะครับถ้าสองหรือสามก็ได้รถเราก็สองก็ได้ถ้าสามได้ก็สามไปคือเราไม่ต้องเน้นว่ารถเร็วแหละ แต่ว่าพยายามอย่างที่บอกไม่เบรกไม่คลัตช์พอได้เสร็จปุ๊บเมื่อกี้ที่บอกเรื่องมองเห็นไหม พยายามมองให้ เร็วกว่ารถเสมอรถเนี่ยเราค่อยๆไปนะครับแต่ฝึกมองหันไปเรารู้ว่าเดี๋ยวต้องซ้ายเราก็หันซ้ายไปก่อนมองไปช่องที่เราต้องการจะไปแล้วรถก็เลี้ยวตามมองต้องเร็วกว่ารถเสมอนี่คือหลักการพื้นฐานและสำคัญมากนะครับหันไปปุ๊บรถเลี้ยวหันทั้งหัวนะหันทั้งหัวอย่าใช้ลูกตาแบบ อย่างเงี้ยไม่เอาพยายามฝึกหันทั้งหัวให้ได้ โอเคไหมอ่าแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นเราก็ค่อยๆปรับทีละอย่างนะครับป่ะเดี๋ยวเราจะวิ่งย้อนลาย ตองตอง ไปทางนี้นะวิ่งย้อนวิ่งย้อน วิ่งย้อนวิ่งย้อน วิ่งย้อนวิ่งย้อน สงกรานต์ที่ไหนสงกรานต์ไม่ได้ไปไหนครับเผลอๆจะมาจัดลานนี่แหละครับสงกรานต์ <laughs> อ่าครับนี่ครับอันนี้ก็ วิ่งย้อนนะครับเป็นการวิ่งย้อนลาย อันนี้พี่ตองขี่รถ เจ้าป๊อปนะครับพี่ตองขี่รถเจ้าป๊อป เนี่ยฮะก็ ถ้าคนยังไม่คุ้นชินก็จะมีหลงหลงบ้างนะครับเราก็เลยต้องมี บางทีอาจจะมีคนนำให้อะไรเงี้ยเพื่อให้จำลายได้นะครับเพื่อให้จำลายได้ ตอนนี้เราเริ่มแล้ววิ่งย้อนแล้วนะครับวิ่งย้อนแล้ว ซึ่ง มันจะช่วยทำให้ เอ่อเราใช้ หน้ายางได้ ใกล้เคียงกันทั้งสองฝั่งนะครับใช่เพราะว่าถ้าเราวิ่งข้างเดียวลายเดียวครับยางมันสึกไม่เท่ากันเพราะว่าผมเคยแล้วนะครับผมก็เข้าใจว่า เราพยายามออกแบบลายให้วิ่งแบบเออใกล้เคียงกันแล้วซ้ายขวาแต่เอาเข้าจริงมัน มันไม่ได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนั้นใช่จันบอลไหมเนี่ยผม ใช่ป่าวะใช่สวัสดีครับพี่บอย นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ ก็ทักทายครับผมนานๆก็จะไลฟ์บ้างนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยครับ ถ้าคิดว่ากิจกรรมเราดีก็ ฝากมาช่วยแชร์ ไลฟ์นี้ให้หน่อยนะครับเป็นการช่วยกันประชาสัมพันธ์กิจกรรมของชมรมนะครับ อันนู้น พี่เขาขึงตะข่ายแล้ว พี่เขาขึงตะข่ายแล้วนะครับกันตะกร้อกระเด็นมาหาเรา พี่เขาบอกไม่ไหวแล้วเว้ยนะครับ ดูพี่ตองครับนี่ก็หนึ่งอุ้ย นี่ก็ตึงๆครับตึงๆ อ้าวใครโทรมาแล้วนี่ โอเคครับงั้นผมหยุดไลฟ์แค่นี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันบ๊ายบายครับ